สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม
ถามว่าคนเอ้ย
วันนี้วันที่ 25 มกรานะครับ
ตอบว่าฝนตก
อยู่กันที่ตลาดนัดลานสักจ้า
มันร้อง ฟ้า ไม่น่าเลยชีวิตไม่น่ามาลำบาก
ฝนกำลังจะตกนะครับวันนี้
ร้านกลับบ้านเลย ตรงกลางทำไมพวกยาเยอะทุก
คนก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ปลามีเลือกซื้อหลายอย่างนะครับ ตลาดนัดลานสักนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับใครว่างเช้าๆมาเดินได้นะครับผม
โอ้นั่น5 บาทไอ้ช่อนนี่2 บาท 50กระดุก
อากาศก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับผมฝนจะตก
ธรรมดาไม่มี เอาไหน2 บาทบาท 50 70 ตัว100 50 ตัว100โน่น50 ตัว เรา50 บาทมา25 ตัว โอ้แกก็เนาะหลานคนเดียวตามใจเมื่อเดี๋ยวโตขึ้นไปอุ้ยมันจะไม่ใหญ่เหมือนนั่นนะไอ้นั่นมันใหญ่โคตรใหญ่อะ ใหญ่แบบไม่น่ากินนะ
จะเอาใหญ่หยุดหรือใหญ่ไม่หยุดก็ได้แล้วแต่
ธรรมดาโลเดียว เท่าไหร่ร้อยละ 150 ตัวร้อยละ 150 บาท100 ตัว มันจะหมดหน้าแล้วพี่คุยกับตา เท่าไหร่70 ตัว100อุ้ยเหมือนกันอุ้ยเหมือนกัน แต่คนละไซส์ นี่ไซส์เล็กกว่า ใหญ่อันนี้ไซส์ใหญ่2 บาทอันนี้บาท 50เอามาไหนก็ได้ไงผมให้ทั้งนั้นแหละเจ้าไหน พอแล้ว50 ตัวใหญ่ อ๋อใช่ครับ
ปลาเราก็มีให้เลือกกันเยอะนะครับผมมีหลายปลานะครับ ปลาเลี้ยงนะครับ หาปลาอะไรดีครับพ่อใหญ่ถามได้นะครับ หาปลาอะไรเอ่ย ขาเลย
ตัวละบาท
ไอ้นี่อะไรบึก
นี่บึกครับ3 ตัว 100เลย10 ตัว 300เลยครับปลาบึก ยังไม่โตเลยแค่20 กิโลเองครับยังไม่โต
ไอ้นั่นอะไร
อันนั้นปลานิลครับปลานิล
ลูกค้าของเราก็เยอะนะครับผม
ใจแม่มันนะ เดี๋ยวอีกสัก3-4 เดือนมันก็ตั้งมีลูกแล้วเริ่มไข่แล้ว ตอนนั้นก็เหมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเหมาหมดนี่เขาเหมาไปปล่อยเขื่อนมาบังกัน เขามาเหมาเลย
เหมาปล่อยลงเขื่อน
ปล่อยลงเขื่อนเลยมาเหมา
ปลาอะไรปลาดุกอะ
ไอ้นี่
ไอ้บึกนี่แหละครับ
เดี๋ยวก็มาเหมาเดี๋ยว
จะมีอยู่เจ้าเดียว
ก็มา
เอาแล้วคน
แกปล่อยประจำ
แกพอเอาไปปล่อยแล้วแกจะหาเจอไหมนะ
เขาปล่อยเขาพอเพาะเขาบอกเพาะอ่ะ เขาปล่อยให้มันอยู่ในเขื่อนเลย
งัดตัวดีๆหน่อยแล้วพี่อุตส่าห์ซื้อขายให้เนี่ย
สวยสวยสวยเต็มอย่างเดียววันนี้อย่างสวยเนี่ย
มันไม่เคยได้อยู่นั่นไหนอ่ะ
อย่างนี้ไม่สวยก็ไม่รู้จะร้องเพลงยังไงนะ6 นิ้วเนี่ย
ปลาบึกนะครับ
นิ้วถึง7 นิ้วเลย 4 นิ้ว อยู่เข้ามาตอนนั้นก็4 นิ้ว แล้วเงินก็ไม่มีกันด้วย หมื่นนึงก็ไม่ได้สักที เนาะ
ไม่มีทางได้
ถ้าได้หมื่นนะผมขายดีที่หายเลยเนี่ย
ไปผมก็ซื้อเอาไปปลูกไว้ใช่ไหม แล้วบอกว่าไม่ยอมไม่ซื้อหวย2 งวดอะได้ปลา400-500 ตัว ยังไงได้แน่
ถ้ายอมมาไงก็ได้
ได้ ตัดใจเลยมันไปซื้อหวย2 งวดมาซื้อปลาว่าเต็มปาก
คนก็เริ่มเดินเยอะนะครับผม อากาศวันนี้ครึ้มๆทั้งวันเลยนะครับผมจะตกนะครับผม
หมอยักษ์
50 ตัวก็
หมอชุมพรโตไวพ่อใหญ่
125
โตไวหมอชุมพรอ่ะ ระวัง ระวังหัวโคก
นี่ไม่ไหวตั้งแต่แย่จัดหน้าไม่แย่เนี่ย
กินทำไมอ่ะ นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันนะครับ ก็ไม่สบายด้วยนะครับ อากาศก็เย็น อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็ น่าจะเป็นพวกนี้นะครับ ถึงจะลงกู้ตุ้มได้นะครับผม วันนี้ก็ ป้าปลาอะไรดีครับ สลิด100 ตัว หรือ100 บาท 100 บาท โอเค